65 ปีนี้นะครับมีคนสนใจที่จะมาเรียนทางด้านการเกษตร โดยเฉพาะที่แม่โจ้เนี่ย มากกว่า 6,000 กว่าคน เราจะเห็นว่าผู้ปกครองกับน้องๆนักศึกษาเนี่ยเริ่มกลับมาให้ความสนใจกับการที่จะไปพัฒนาในพื้นที่ของตัวเอง โดยใช้เทคโนโลยี โดยใช้ความรู้ที่มีอยู่ ให้มันสอดคล้องกับกระแสนิยมของคนรุ่นใหม่ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในการที่เราจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์โดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วที่สำคัญที่สุดครับ ปลูกเสร็จเลี้ยงเสร็จแล้วเราจะขายอะไร เอาสิ่งที่อยู่ข้างใน DNA ที่อยู่ข้างในมาสกัดนะครับทำเป็นมูลค่าเพิ่มเข้าไป หรือไปแปรรูปให้มันเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่สามารถเพิ่มมูลค่าของผลผลิต อันนี้คือนวัตกรรมที่ต้องใส่เข้าไปในการเกษตรครับ เกษตรอาหารกับสุขภาพนะมีความสำคัญมาก ไม่มีเงินเรามีกิน อันนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ แล้วการว่ามีกินแล้วเนี่ยดีต่อสุขภาพ แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของผลผลิตต่างๆ ที่อยู่ในบ้านเราอยู่ในพื้นที่เราอยู่ในชุมชนเราจะเป็นสิ่งที่ดีในอนาคตข้างหน้าครับ
ขออนุญาตกล่าวถึงหลักสูตรวิศวกรรมฟาร์มอัจฉริยะและนวัตกรรมเกษตร หลักสูตรตรงนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ถูกออกแบบมา ให้มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง จะไปรองรับกับกำลังคนที่จบทางด้านอาชีวศึกษา ก็คือจบปวส หลังจากที่ผู้เรียนเข้ามาเรียนจนกระทั่งพบว่าตัวเอง ต้องการอยากจะเป็น วิศวกรรมทางฟาร์มอัจฉริยะ ก็คือจะมีสาขาทางด้านวิศวกรรมฟาร์มอัจฉริยะหรืออาจจะเป็น นวัตกรรมเกษตร หรือวิศวกรรมนวัตกรรมเกษตร ซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะ เลือกเอกตรงนี้ได้นะครับ
วิชาที่ผมสอนเนี่ยจะไปในเรื่องของเกี่ยวกับไฟฟ้าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าสำหรับฟาร์มอัจฉริยะเลยนะครับเน้นเป็นเรื่องนั้นเลยแล้วก็จะไปในเรื่องของเซนเซอร์ต่างๆที่เราใช้เรื่องของ physical ของเซนเซอร์การออกแบบก็เอาหลักการทางฟิสิกส์กับเทคโนโลยีทางด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยมาผสมร่วมกันในการสอน
วิชาที่ผมถนัดในการสอนนะครับก็คือเป็นวิชาเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีฝังตัวนะครับการเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับมาทำให้เป็นระบบอัตโนมัติ เช่นนะครับพวกไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเขียนโปรแกรมต่างๆนะครับส่วนงานที่จะไปต่อยอดในอนาคตนะครับสำหรับงานพวกนี้นะครับก็คืองานพวก Embedded ต่างๆเลยนะครับงาน control งาน AI นะครับไม่ว่าจะเป็นสายการผลิตนะครับเครื่องจักรกลนะครับที่จะต้องมีระบบเทคโนโลยีฝังตัวพวกนี้นะครับ
ในส่วนวิชาที่ผมรับผิดชอบนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การทำพวก controller หรือสมองกล เราจะสอนเด็กเพื่อให้เด็กรู้จักการประดิษฐ์นวัตกรรมต่างๆ ที่ในเรื่องของในภาคส่วนของภาคการเกษตร เน้นหลักในเรื่องของการปฏิบัติ แต่ว่าเราก็จะเสริมทฤษฎีที่จำเป็นเกี่ยวกับการคิด ค้นเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ในข้างหน้าในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะมีการผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพวก AI ที่เกี่ยวในภาคการเกษตร เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
วิชาที่สอนนะคะหลักๆจะเป็นประเภทปัญญาประดิษฐ์นะคะหรือ AI นั่นเองนะสำหรับฟาร์มอัจฉริยะนะคะเวลาเราทำโรงเรือนอัจฉริยะอะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Computer Vision นะไป integrate กับสิ่งที่มีอยู่นะคือ IoT นั่นเองนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะสามารถจับภาพนะคะ หมูวัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะในฟาร์มได้แล้วสามารถพยากรณ์ความรู้สึกของสัตว์ต่างๆในฟาร์มได้เนาะนี่คือประโยชน์ของการใช้ AI ในการ วิเคราะห์ภาพถ่ายนะคะ
หลักสูตรของเรานะครับเป็นหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของกระทรวงอว ในการที่จะผลักดันนะครับ Reskill Upskill กับนักศึกษาในระดับปวส มาเรียนในระดับปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมนะครับ โดยหลักสูตรจะเน้นเรื่องของการพัฒนานะครับทักษะในการแปรรูปนะครับ หรือเราเรียกว่าเกษตรแปรรูป ในส่วนของผมนะครับผมจะรับผิดชอบอยู่ 3 ส่วนครับ ส่วนที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนการผลิต ส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของการพัฒนาเครื่องจักรในการแปรรูป และการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับและส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของการออกแบบแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ แน่นอนครับ นักศึกษาจะต่อยอดได้ 3 ช่องทางครับ 1. เราเน้นให้เป็นนักศึกษาเป็นผู้ประกอบการครับ 2. นักศึกษาเป็นวิศวกรในโรงงานเอกชน 3. นะครับรับราชการต่างๆ ในตำแหน่งวิศวกร หรือนักวิชาการการเกษตรครับผม
รายวิชาที่เกี่ยวกับในเรื่องของการบูรณาการในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าในแต่ละห่วงโซ่คุณค่าค่ะ
เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ การเรียนการสอนต่างๆในวิทยาลัยพลังงานทดแทนก็จะสอดแทรกเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยเฉพาะนวัตกรรมสมัยใหม่เข้าไปนะครับในทุกรายวิชาปัจจุบันเราได้เปิดหลักสูตรระยะสั้น เพื่อรองรับ lifelong learning นะครับเพื่อให้คนในทุกช่วงวัยนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้
ขอเรียนเชิญนะครับนะ นักศึกษาที่มีความสนใจเข้ามาเรียนหลักสูตรดังกล่าวของเรา คิดว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ